โอเคนะครับ แต่เราสรุปตอนสุดท้ายก่อนที่เราก็จะเห็นได้ว่าผลกระทบนะครับในยุคนี้ในศตวรรษที่ยุคปฏิรูปนะครับมีผลสรุปกับประวัติศาสตร์ของคริสตจักรอย่างไร ฉะนั้นหนึ่งเราได้เห็นสั้นๆไปแล้วนะครับว่าการรวบรวมศาสนศาสตร์และหลักปฏิบัติศาสนกฤษใช่ไหมครับของศาสนจักรโรมันคาทอลิกเป็นหลักเกณฑ์มากขึ้นนะครับก็คือถูกจัดให้เป็นระบบนะครับชัดเจนนะครับถ้าเราเห็นในปัจจุบันในหนังสือต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลักคำสอนของคาทอลิกนะครับก็มาขึ้นเพราะยุคแห่งการปฏิรูปนี่แหละครับนะครับฉะนั้นก็เราส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าการปฏิรูปเนี่ยทำให้คาทอลิกก็ได้ตั้งตัว ขึ้นมาอีกในตั้งหลักได้นะครับมาอีกในจังหวะหนึ่งนะครับเราเห็นได้ว่าการเริ่มต้นของการปฏิรูปไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวใช่ไหมจริงอยู่ว่าคำว่าปฏิรูปหรือภาษาอังกฤษที่เราใช้คำว่า reform จริงๆส่วนใหญ่นะครับจะใช้กับพวกของของจอห์นคาลวิน เพราะว่าจอห์นคาลวินกับพวกอุลิสวิงลีนี่คือเขาปฏิรูปเกือบใหม่เกือบทั้งหมดไง แต่มาร์ตินลูเทอร์เขายังมีระบบระเบียบวิธีการนะครับไม่ก็ไม่เปลี่ยนไปเยอะเท่ากับ คณะอื่นเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามาร์ตินลูเทอร์เปรียบเสมือนผู้ที่เปิดประตูให้ มีการปฏิรูปแค่นั้นเองนะครับแต่ฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงคริสตจักรปฏิรูปนะครับคำว่า reform เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่ามาจาก หมายถึงพวกจอห์นคาลวินเท่านั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดูว่าการนมัสการหรือรูปแบบของพวกลูเทอแรนน่ะ เป็นยังไงหรือบางทีจะเปรียบเทียบให้ดูภาพคาทอลิกและให้มาดูเปรียบเทียบว่าอันไหนเป็นคาทอลิกอันไหนเป็นลูเทอแรนนะฮะฉะนั้น ฉะนั้นการเริ่มต้นของมาร์ตินลูเทอร์ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด จึงเป็นการเปิดประตูสู่กลุ่มต่างๆใช่ไหมครับทำให้คนกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นอย่างที่เราดู เอ็ม วี ที่เรียก เอ็ม วี ใช่ไหมหรือ <laughs> เมื่อกี้นี้เห็นไหมครับว่าตอนแรกเลยทุกคนก็อยากจะปฏิรูปอยู่แล้วแหละแต่พอจะปฏิรูปทีไรก็ โดนจับเผา <laughs> จะปฏิรูปทีไรก็โดนสั่งฆ่าใช่ไหมครับแต่พอหลังจากมาร์ตินลูเทอร์เริ่มแสดงออกมาเปิดเป็นคนปฏิรูปและสังเกตไหมครับว่าชอบประโยคสุดท้ายของในวิทยาที่บอกว่าการมาของมาร์ตินลูเทอร์นี่คือถูกที่และถูกเวลาใช่ไหม ถ้ามาร์ตินลูเทอร์เกิดในศตวรรษที่สิบสามก็คงจบแบบเดียวกับจอห์นไวคลิฟหรือวิลเลียมทินเดลไปแล้วแหละใช่ไหมครับแต่พอมาร์ตินลูเทอร์เกิดในเวลาศตวรรษที่สิบห้าและก็เกิดในเยอรมันด้วยไงใช่ไหมครับอย่างที่บอกที่ว่าเป็นสหพันธรัฐนะถ้าไปเกิดสเปนไปเกิดที่อังกฤษไปเกิดที่เบลเยียมหรือฮอลแลนด์ในเวลานั้นก็จบเหมือนกันแหละใช่ไหมครับฉะนั้นมาร์ตินลูเทอร์ก็อยู่ในถูกที่ถูกเวลาในเวลาของพระเจ้านั่นแหละแล้วทำให้เขาเปิดเปิดประตูนะครับไปสู่คณะนิกายต่างๆนะครับทำให้เกิดอูลิกสวิงลี่กล้าแสดงออกใช่ไหมวิลเลียมฟาเวลนะครับจอห์นคาลวินจนลามมาจนถึงทั้งเฟลิกซ์มันนะครับกระจายกระจายจนระเบิดตุ้มออกมานะครับฉะนั้น ในยุคเหตุการณ์เหล่านี้นะครับตั้งแต่ สงครามเวสต์ฟาเลียหลังลงมาเนี่ยเราทำให้เห็นได้ว่าการสถาปนาหลักศาสนศาสตร์ของโปรเตสแตนต์นะครับก็เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของกระแสของคริสเตียนหลักอย่างที่เราได้เห็นได้พูดเอาไว้ว่าก็คือสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ใช่ไหมครับ ความรอดโดยความเชื่อเท่านั้นคริสตจักรคือพระกายของพระคริสต์ความเป็นปุโรหิตของผู้เชื่อและการนมัสการและชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณส่วนตัวของแต่ละคนซึ่งเราเห็นได้ว่า ในสมัยก่อนนะครับเมื่อเราอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วยพิธีกรรมที่เย็นชาใช่ไหมเชิญยืนเชิญนั่งสั่นระฆังก้องแป้ง นะครับก็มันทำให้เกิดความเคยชินไงพอเกิดความเคยชินมันทำให้รู้สึกทำให้คนเห็นว่าจริงๆแล้วเราพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าของของส่วนบุคคลใช่ไหมมันไม่มีประสบการณ์จริงๆแล้วต้องหมายความว่าเราไม่ได้เชื่อในเรื่องประสบการณ์นำพระคัมภีร์นะแต่การนมัสการพระเจ้านะครับการดำเนินชีวิตของคริสเตียนเราต้องมีเขาเรียกครับมีประสบการณ์กับพระเจ้าใช่ไหมฮะมีจิตวิญญาณมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้าเป็นการส่วนบุคคลด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าทำไมเราไม่มีเรื่องบัพติศมาทารกเพราะเราเชื่อว่าความเชื่อมาจากการตัดสินใจส่วนตัวใช่ไหมครับ พระคัมภีร์ก็บอกใช่ไหมว่าพระเจ้ามีแต่บุตรพระเจ้าไม่มีหลานใช่ไหมพระเจ้าไม่มีเหลน ฉะนั้นคนที่เชื่อในพระเยซูเท่านั้นที่รับการถูกเรียกว่าเป็นลูกใช่ไหมครับตามยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองนะครับฉะนั้นเราไปทำแทนใครไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้าก็ทำแทนไม่ได้ใช่ไหม นะครับตามยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองฉะนั้นเราจึงยืนยันว่าการนมัสการพระเจ้าเป็นเรื่องของบุคคลด้วยนะครับเรานำความรอด ไปถึงโดยพระคุณของพระเจ้าประกาศความรอดให้กับเขาแต่เขาจะรับหรือไม่รับอันนั้นเป็นเรื่องของส่วนบุคคล เราเห็นได้ว่าที่ผ่านมาจะมีการแต่บังคับ ใช่ไหมครับยกรัฐยกเมือง ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็จะต้องโดนแบบนี้แต่เราเห็นเลยว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องราวของพระเจ้ามันเป็นเรื่องของส่วนตัวเราบังคับใครไม่ได้ใช่ไหมครับพระเจ้าให้เสรีภาพกับเราเมื่อตอนพระเจ้าสร้างอาดัมเอวาพระเจ้าก็ยังบอกใช่ไหมว่า เจ้ากินได้ทุกอย่างแต่ในสวนนี้ผลไม้นี้ห้ามกินอยู่ต้นเดียวใช่ไหมครับแต่พระเจ้าก็ไม่ได้ไปขู่เข็นว่าอย่ากินนะอย่าผ่านนะ ใช่ไหมฮะฉะนั้นพระเจ้าให้ให้สิทธิเสรีภาพแล้วแต่เราก็กลับจะไม่ค่อยให้สิทธิเสรีภาพกับใครใช่ไหมอย่างที่บอกว่าคริสตจักรในยุคแรกๆที่เราเห็นในยุคปฏิรูปเราต้องการเสรีภาพในขณะที่เราไม่มีอำนาจรัฐ แต่เราจะไม่ให้เสรีภาพคนอื่นเมื่อเรามีอำนาจรัฐอยู่ในมือนะครับจะเห็นที่จอห์นคาลวินทำที่เจนีวาใช่ไหมครับอูริกสวิงรีทำที่ซูริกเนี่ย จะไปเปลี่ยนเขาด้วยดาบใช่ไหมครับสุดท้ายก็ต้องตายด้วยดาบของตัวเองใช่ไหมครับฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่านี่คือยุคในการยุคปฏิรูปนะครับแล้วเราก็จะเห็น ในส่วนว่าหลังจากนั้นเราเห็นฆราวาสเข้ามามีส่วนในการปกครองของคริสตจักรมากยิ่งขึ้นมีส่วนร่วมกับคริสตจักรมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับเราเราเห็นพี่น้องของเราช่วยงานกันนะครับในคริสตจักรนะครับอย่างเยอะแยะแล้วก็สิ่งต่อมาก็ทำให้เกิดการให้เห็นว่าแยกคริสตจักรกับรัฐนะครับ ออกมาให้อย่างชัดเจนใช่ไหมเมื่อก่อนนี้คือสันตะปาปาอยู่เหนือกษัตริย์ นะครับหรือก็คือสันตะปาปาระบบศาสนาจักรโรมก็คือรัฐ แต่หลังจากหลังๆมานะครับเริ่มก่อตัวของการเป็นชาตินิยมนะครับก็ทำให้เห็นว่ามีการแยกศาสนาออกจากรัฐอย่างชัดเจนและโดยเฉพาะพวกอนาแบปติสต์นะครับเป็นพวกแรกที่เรียกร้องเลยว่าคริสตจักรกับรัฐต้องแยกจากกันนะห้ามมาเกี่ยวคือเกี่ยวดองพ้องกันในฐานะเป็นประชากรของรัฐ แต่รัฐจะเข้ามาควบคุมหรือคริสตจักรจะไปยุ่งกับรัฐนะครับไม่ได้นะครับฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า พระคัมและหลังจากนั้น หลังจากการแปลหรือทำแท่นพิมพ์ของกูเตนเบิร์กใช่ไหมครับทำให้พระคัมภีร์เนี่ยสามารถที่จะเริ่มกระจายแล้วก็ทำให้คนอ่านอย่างอย่างแพร่หลายถ้ามาร์ตินลูเทอร์นะครับแปะเก้าสิบห้าข้อในยุคที่ยังไม่มีโรงพิมพ์นะ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามาร์ตินลูเทอร์ประท้วงอะไรใช่ไหมหรือต่อสู้อะไรใช่ไหมครับก็แบบอยู่กันหลังเขาเนาะ ฉะนั้นเห็นว่าทุกที่ทุกเวลานะครับมาอย่างถูกต้องและเหมาะสมในเวลาของพระเจ้าเสมอนะครับฉะนั้นเราเห็นว่าเมื่อพระคัมภีร์เป็นที่หาอ่านได้ก็ทำให้เห็นว่า ความเชื่อในที่แท้จริงตามคริสตจักรยุคแรกนะครับเป็นอย่างไรนะครับมีการเน้นเทศนาสั่งสอนนะครับพระวจนะมากขึ้นจริงๆมาร์ตินลูเทอร์เป็นคนแรกๆเลยแหละที่รณรงค์หรือเป็นตัวอย่างในการเทศนาอย่างเดียวเน้นการเทศนานะครับเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าซึ่งบางครั้งเราก็ไปยึดติดกับเขาเรียกอะไรนะฮะรูปแบบเนาะศาสนพิธี มากจนละเลยศูนย์กลางใช่ไหมครับเมื่อเราบอกว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางแต่บางครั้งเราบางคริสตจักรเป็นเน้นแต่อารมณ์ความรู้สึก ใช่ไหมฮะ เทศนาพระคัมภีร์ห้านาทีนอกนั้นก็เล่าอะไรไปเรื่อยเปื่อยก็ไม่รู้ใช่ไหมมีคนหนึ่งเคยบอกว่าไปฟังเทศนามา สี่สิบห้านาที พระคัมภีร์ห้านาทีอีกสี่สิบนาทีเรื่องเรื่องเมียเรื่องตกปลาเรื่องชีวิตประจำวันแล้วก็รับไฟรับพระวิญญาณกันไปอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราว่าพระคัมภีร์ต้องเป็นศูนย์กลางของความเชื่อใช่ไหมแม้แต่อิสราเอลก่อนที่จะมีคริสตจักรในยุคธรรมศาลาเขาก็ยังใช้พระวจนะของพระเจ้าที่เรียกว่าโตราใช่ไหมครับเป็นศูนย์กลางในการ ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าฉะนั้นการกลับไปที่แท้จริงเมื่อเราเรียกร้องคริสตจักรในพระคัมภีร์เราก็ต้องกลับไปคริสตจักรในยุคในพระคัมภีร์ก็คือมีพระวจนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะครับเน้นในการศึกษาในการเทศนาพระวจนะของพระเจ้าและในขณะเดียวกันหลังจากที่เราได้เห็นใช่ไหมครับยุคนั้นก็ข่าวประเสริฐ แพร่หลายจากยุโรปนะครับออกไปตั้งอาณานิคมใช่ไหมครับเราเห็นอเมริกา เป็นคริสเป็นคริสเตียนที่ใหญ่ไปที่แคนาดาบุกไปจนถึงแอฟริกาประเทศจีนนะครับที่เราเห็นในใน วี ที อาร์ เนี่ย ตอนแรกคริสตจักรอยู่ที่เยรูซาเล็ม ไปกระจุกอยู่ที่ยุโรป และดูเหมือนว่าเฉยชาใช่ไหมกลายเป็นเหมือนกลุ่มที่ตายแล้วไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อพระเจ้าเทตุ้ม นะครับในปีหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเป็นต้นมานะครับเราส่งคนออกไปข่าวประเสริฐออกไปทั่วกับทุกแดนในโลกนี้ใช่ไหมครับที่เราได้เห็นทั้ง โรเบิร์ตมอฟเฟตใช่ไหมครับไปที่แอฟริกาใช่ไหมครับแม้แต่คณะเยซูอิตเองใช่ไหม คาทอลิกตั้งแต่ก่อนไม่สนใจอะไรเลยนะใช่ไหมครับอยู่แต่ในยุโรปอย่างเดียวแต่พอหลังจากที่มียุคปฏิรูปคณะเยซูอิตส่งกันไปจนทั่วทวีปเลยใช่ไหมครับไปจีนไปอเมริกาใต้ไปแคริบเบียนซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าพวกประเทศเหล่านั้นส่วนใหญ่เป็นคาทอลิกอยู่ในปัจจุบันเนาะ นะครับตั้งแต่ลงมาจากเม็กซิโกจนไปจนสุดชิลีเปรูเนี่ยคาทอลิกทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ กลับไปที่แอฟริกา แอฟริกาตอนกลางตอนใต้นี่เป็น Church of England เป็นแองกลิกันไงเพราะเป็นอาณานิคมของอังกฤษใช่ไหมครับ ไปแม้แต่ไปอยู่ที่อินเดียเราก็เห็นได้ว่าอินเดียจริงอยู่ว่าเริ่มต้นโดยพวกแองกลิกันแต่เขาก็เปิดให้คณะแบปติสต์เข้าไปใช่ไหมครับจนไปถึงอโดนิรัมจัดสันที่เรารู้จักกันเนี่ยไปประกาศอยู่ที่อินเดียใช่ไหมครับเราแปลพระคัมภีร์ครั้งแรก นะครับเป็นภาษาไทยใช่ไหมก็โดยภรรยาของอโดนิรัมจัดสันน่ะใช่ไหมครับที่ชื่อแหม่มแอนนาจัดสันรับแปลอยู่ที่ประเทศพม่า นะครับเพราะว่าในวันตอนนั้นพม่าเป็นอาณานิคมของอังกฤษไง และอังกฤษก็คุมมีศูนย์กลางอยู่อินเดียใช่ไหมฉะนั้นมันก็เลยเหมือนเป็นอาณานิคมเดียวกันนะครับเมื่อนางแอนนาแจ็คสันไปเจอคนไทยที่โดนกวาดต้อนไปในสมัยสงคราม อยุธยาเสียกรุงไปแล้วมันจะเป็นชุมชนแบบไทยทาวหรือแบบเชื้อสายอยู่ในนั้นเนาะเขาเห็นคนไทยอยู่ที่นั่นเขาก็เลยไปแปลพระคัมภีร์ใช่ไหมครับส่งมานี่แหละอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นมันจะค่อยๆขยายกระจายกระจายไปเรื่อยๆนะครับทุกครั้งทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาที่บอกว่ามันมีเรื่องราวของมันซ่อนอยู่เสมอนะครับฉะนั้นประวัติศาสตร์เราเรียนรู้ขึ้นเนี่ยเพื่อให้เราได้เห็นแล้วว่าทุกอย่างมันมีผลกระทบมันมี คำตอบของ จุดเริ่มต้นเสมอ แม้วันนี้เราไม่เห็นจุดจบของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่วันหนึ่งเราจะเห็นใช่ไหมถามว่ามาร์ตินลูเทอร์รู้ไหมครับว่าการที่เขากล้าไปคัดค้านคำสั่งนั้นและไปติดเก้าสิบห้าข้อจะเปิดประตูสู่การปฏิรูประดับโลกขนาดนี้ เขาไม่คิดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ จอห์นคาลวินเขาคิดไหมว่าการที่เขาศึกษาพระคัมภีร์ในภาษากรีกอย่างลึกซึ้งทะเลาะการปกครองเมืองแต่ความเชื่อของเขากลับมีอิทธิพลต่อทุกกลุ่มในทั่วโลกนะครับใช่ไหมว่าจะเป็นนิกายไหนความเชื่อของแคลวินแทรกซึมไปหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องการทรงเลือกใช่ไหมครับ นั่นแหละแม้แต่อาร์เมเนียนดูเหมือนว่าไม่มีบทบาทอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ความเชื่อของเขาก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคาลวินใช่ไหมที่ก็มีหลายคริสตจักรส่วนใหญ่ก็ยังมีความเชื่อแบบอาร์เมเนียนนะครับหรือถ้าเอากันตามตัวแม้แต่วิลเลียมทินเดล การแปลพระคัมภีร์ของเขานะครับเสี้ยวหนึ่งก็เขาจะรู้ไหมครับว่าปัจจุบันประเทศภาษาอังกฤษของเขาต้นฉบับของเขากลายเป็นจุดกำเนิดของพระคัมภีร์นะครับภาษาอังกฤษแล้วก็กระจายแปลเป็นบรรทัดฐานไปทั่วโลกขนาดไหนนะครับฉะนั้นประวัติศาสตร์มีให้เราเห็นว่าทุกอย่างมีจุดกำเนิดและ มีเหตุผลที่จะจบในจุดจบของแต่ละเรื่องเสมอแม้ว่าวันนั้นหรือเรื่องนี้อาจจะยังไม่อยู่ในยุคเรา นะครับแต่จะเห็นเสมอในวันใดวันหนึ่งข้างหน้าเมื่อสิ่งเหล่านี้อยู่ในพระประสงค์แผนการของพระเจ้านะครับ